สวัสดีครับ วันนี้เราพาท่านผู้ชมกลับมาร้านอาหาร Season 27 อีกครั้งหนึ่งนะครับ ชมบรรยากาศวิวสูงตึกชั้น 27 นะครับ เรียกว่า Sky Bridge ก็จะเห็นมุมมอง 360 องศาของเมืองขอนแก่นได้อย่างสวยงามนะครับ สำหรับคืนนี้นะครับเราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศนะครับ การดินเนอร์นะครับสุดหรู เราได้จองโต๊ะไว้นะครับ เป็นบุฟเฟ่ Christmas Eve ของ Season 27 นะครับ ซึ่งเขาจัดอาหารไว้ได้อย่างสวยงามอลังการมากนะครับ เป็นแนวอาหารอิตาเลียน แล้วก็มีอาหารญี่ปุ่น อาหารซีฟู้ดนะครับ หลายมุมนะฮะ มุมนี้ก็จะเป็นอาหารไทยนะครับ พวกลาบทอดนะฮะ คอหมูย่างและอื่นๆนะครับ มุมนี้ก็จะเป็นขนมปังนะครับ ขนมปังชีส มุมนี้จะเป็นอาหารทะเลนะครับ สดใหม่นะครับ อร่อยมากนะครับ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นไก่งวงย่างนะครับ ก็จะมีน้ำซอสต่างๆ มีผักย่างน่ากินมากนะฮะ แนะนำเลยซอสที่นี่ค่อนข้างจะอร่อยมากเลยนะครับ มีซอสต่างๆ ซอสเกรวี่ ซอสสลัด ซอสผัดอะไรต่างๆ เยอะมากนะครับ ระหว่างรับประทานอาหารก็จะมีซานต้านะครับ มาร่วมถ่ายรูปกับลูกค้านะฮะ ขอเป็นคลิปนะ ขอถ่ายเป็นคลิปนะครับ Merry Christmas ครับ Merry Christmas ครับ ขอถ่ายเป็นคลิปนะฮะ ครับผม มาได้เลยครับ ถ่ายเป็นคลิปนะฮะ Merry Christmas ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับ ก็คือเป็นส่วนของขนมหวานนะครับ มีการจัดเป็นเค้ก มีมาการอง มีบราวนี่ มีขนมหวานมากมายนะครับ จัดเป็นปราสาทได้อย่างสวยงามอลังการน่ากิน และก็ชิมแล้วอร่อยสุดๆไปเลยครับ แนะนำเลยครับ เด็ดจริงๆครับ